สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับบริษัท SK Rich Auto Tech ค่ะ วันนี้เรามาภูมิใจเสนอนะคะ สินค้าซุ้มบังโคลนรถ 10 ล้อนะคะ เรามีตั้งแต่รถ 6 ล้อ รถ 10 ล้อนะคะ แล้วก็มีอะไหล่อุปกรณ์ประกับแขนยึดตัวห้ามล้ออีกมากมายเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ดูนะคะว่าเป็นซุ้มแบบตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบที่โรงงานเราผลิตเองนะคะ ผลิตในเมืองไทยเราเองนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรหัสสินค้า SK 288นะคะ มีขอบขาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นพื้นผิวเนี่ยจะเป็นพื้นผิวลอนนะคะ มี 2 ลอนหนาแข็งแรงเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรหัส SK 318นะคะ พื้นผิวจะเป็นพื้นผิวแบบยิงทรายนะคะ เป็นพื้นผิวเรียบนะคะ เรามาลองกันดูเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขอบขาวตัวที่ฮิตที่สุดและขายดีที่สุดของเรานะคะ จะเป็นโลโก้ SK ปั๊มมาชัดตัวนูนชัดเจนแน่นอนค่ะ มาดูขอบขาวใกล้ๆเลยนะคะ ขอบขาวใกล้ๆของเรานะคะ จะเป็นตัวเนื้องาน PP ฉีดติดไปกับสินค้าเลยนะคะ เพราะงั้นรับรองแน่เลยว่า สีขาวไม่มีหลุดไม่มีลอกแน่นอนนะคะ ตัวเนื้องานใช้งานไปไม่ซีดไม่ ถลอกแน่นอนนะคะ มาดูกระดูกงูใกล้ๆกันเลยค่ะ สินค้าของเราซุ้มบังโคลนของเรานะคะ กระดูกงูชัดเจนทุกเส้นนะคะ มีป้องกันความแข็งแรงแน่นอน เพราะงั้นคนสามารถขึ้นไปยืนได้แข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ นี่นะคะ ให้ความยืดหยุ่นคืนตัวดีมากเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เป็น สำหรับรถนะคะที่ต้องการความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบลอนนะคะ มาซูมดูกระดูกงูใกล้ๆเลยค่ะ กระดูกงูใกล้ๆของเราเนี่ยนะคะ ความหนาอยู่ที่ความยาวของกระดูกงูอยู่ที่ 1.5 เซนเลยนะคะ ความกระดูกงูเราถี่มากเลย เพราะงั้นตัวนี้แข็งแรงคงทนมากมากๆเลยนะคะ ขอบขาวของเราขอบขาวเป็นตัว PP เหมือนเดิมนะคะ มาดูเลยค่ะ รับรองไม่หลุดไม่ลอกแน่นอนนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เรายังมีออปชั่นเสริมพิเศษลงไปในซุ้มบังโคลนของเรานะคะดูตูเลยค่ะ จะเป็นร่องนะคะสำหรับใช้สำหรับแปรงขนใส่สำหรับใส่รถน้ำมันเพิ่มได้นะคะรถน้ำมันตัวนี้ขายดีมากนะคะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะ อันนี้เป็นสินค้าเป็นโซนที่เราผลิตเองแล้ว เดี๋ยวเราจะขอภูมิใจเสนอโซนที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Palox นะคะ จากประเทศฟินแลนด์ในโซนของยุโรปนะคะ ให้บริษัท SK Rich Auto Tech เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นซุ้มบังโคลน6ล้อนะคะ ใช้สำหรับล้อที่เป็นไซส์กลางนะคะ กระทะล้ออยู่ที่ 7.5 แล้วก็ 8.25 นะคะ ดูเป็นโลโก้พาล็อกปั๊ม SK แน่นอนนะคะ พื้นผิวเป็นงานพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ย้ำเลยว่าเป็นงานพรีเมียมมากๆ เนื้องานดีมากๆเลยนะคะ ดูพื้นผิว Kevlar เลยนะคะ ส่วนตัวขอบขาวเรานะคะ ขอบขาวเป็นตัวฉีดติดมากเลยค่ะ มองไกลๆก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเป็นตัวพรีเมียมนะคะ แข็งแรงคงทนแน่นอน ตัวนี้เป็นเนื้อพลาสติก HDPE นะคะ รับรองแข็งแรงเหนียวและทนทานแน่นอน เส้นใยของตัวนี้จะแตกต่างจากที่อื่นก็คือมันจะถักกันแน่นกว่า เพราะงั้นความเหนียวความคงทานจะดีกว่าที่อื่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวของ 10 ล้อนะคะ 10 ล้อของเรา เรามีตั้งแต่หน้ากว้างนะคะ ความกว้างของเราอยู่ที่ 61 เซนนะคะ 65 เซนแล้วก็ 68 เซนนะคะ เหมาะสำหรับรถ10ล้อรถหางลากแน่นอนเลยค่ะ แข็งแรงคงทานแน่นอนนะคะ ตัวนี้ เหนียวทนทานแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวที่เราประกอบสำเร็จแล้วกับอะไหล่ของเรานะคะ ก็จะมีพวกแขนยึดนะคะ เราจะมีทั้งหมดแขนยึดตรง แขนยึดงอ ตัวประกับนะคะ ประกอบเข้าเซตกันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูงานใกล้ๆ ตัวนี้เรามีแถมเม็ดทับทิมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ปรับประกับปรับระดับได้เลยนะคะ มาดูงานใกล้ๆกัน นอกจากนี้นะคะ มาดูค่ะ เราจะมีแขนยึดนะคะ แขนยึดเราจะมีทั้งหมด 2 แบบนะคะ เป็นแขนยึดตรง แขนยึดงอ แขนยึดของเราเป็นการแขนยึดชุบซิงค์แล้วนะคะ รับรองสนิมไม่ขึ้นแน่นอนนะคะ ทั้งด้านในด้านนอก ความหนาอยู่ที่ 3.5 เซนเลยนะคะ 3.5 มิลเลยนะคะ นอกจากนี้เรายังแถมเม็ดทับทิมไปให้ด้วยนะคะ รับรองสะท้อนแสงในช่วงกลางคืนวิบวับวิบวับแน่นอนนะคะ ส่วนตัวประกับของเรา อันนี้เป็นประกับปรับระดับได้เนาะ เดี๋ยวเราให้ดูนี่เราเลื่อนได้เลยนะคะ หรือถ้าบางท่านไม่ต้องการแบบปรับระดับ บางท่านก็สามารถใช้ตัวเป็นตัวแขนยึดเป็นแบบนี้นะคะ แบบที่เราวางไว้เป็นแบบเป็นรุ่นเก่านะคะ ก็แข็งแรงคงทานเหมือนกัน ความหนาเหมือนกัน ตัวนี้เป็นการชุบซิงค์เหมือนกันนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกท่านนะคะ คงจะชอบแล้วก็สนใจสินค้าเรานะคะ ถ้าท่านใดสนใจสินค้าของเรานะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์นะคะ ด้านล่างที่เราลงไว้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ lee_lili เลข888 นะคะ 3 ตัวค่ะ มาได้เลยนะคะ สามารถสนใจสอบถามเราได้เลย รับรองคุณจะได้รับบริการและราคาพิเศษที่สุดแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ